ขอเจริญสุขแก่ญาติโยม วันนี้ก็เป็น วันพระ เป็นวันปรณาว่า สังฆัมพันเต ปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวัฏันตุมังอายัสมัตโต อนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ แปลว่า ขอให้พระคุณท่านทุกรูป ถ้าเห็นข้าพเจ้าทำผิดไปด้วยกาย ทำผิดไปด้วยวาจา หรือคิดผิดด้วยใจ ได้เห็นก็ดี ได้ยินก็ดี ได้ฟังก็ดี ขอให้จงตักเตือนว่ากล่าวข้าพเจ้า ในขณะที่ข้าพเจ้าทำผิด นี่ความหมายแห่งภาวนา นี่เราเป็นชาวพุทธ เราในฐานะ ที่เราเป็นชาวพุทธเราก็เอาหลักธรรม คำสอนมาใช้ ว่าที่เราทำผิด เพราะบางครั้งเราเผลอสติ ทำผิดไปด้วยกาย และทำผิดไปด้วยวาจา และคิดผิดไปด้วยใจ นี่คนไหนที่เตือน คนไหนที่ตักเตือนคนไหนที่ว่ากล่าว เราน้อมรับ แล้วก็น้อมมาพิจารณาตนเอง โอ้เราผิดไปทางกายจริงๆ เราผิดไปทางวาจาจริงๆ เราผิดไปทางใจจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าคนมีสติ น้อมรับ เอาหลักธรรมมาเตือนใจ สอนใจ ว่าตนเองทำผิดไปด้วยกาย ทำผิดไปด้วยวาจาทำผิดไปด้วยใจ นี่เราก็ปรับตัวของตนเอง เพื่อจะให้ตนเองไม่ให้ล่วงละเมิด ในส่วนกายส่วนวาจา งั้นหลักพุทธศาสนาเนี่ยจะสอนเรื่องกาย วาจาแล้วก็ใจ เขาเรียกว่ากายกรรมสาม วจีกรรมสี่และมโนกรรมสามสอนอยู่สามอย่างเนี่ย พระเจ้าที่มาอุบัติแต่ละองค์ละองค์เนี่ย ท่านจะสอนหนึ่ง ไม่ให้ทำบาปทั้งปวง สอง ทำกุศลให้ถึงพร้อมสาม ทำจิตให้ขาวรอบ แล้วก็เอตังพุทธานาสาสนัง เป็นคำสอนของพระเจ้าที่มาอุบัติเกิดในโลกแต่ละองค์แต่ละองค์ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย พระเจ้าองค์ที่สี่ ก็เรียกว่าโคตโม กุกุสันโคโกนาคมโนกัสสโปและโคตโม ยังอยู่อีกองค์หนึ่งคือศรีอริยเมตไตร นี่เราเกิดมาทันคำสอนของพุทธเจ้า เราต้องนึกถึงว่าโอเรานี่เป็นคนมีบุญ เรามาเจอคำสอน คำสอนของพุทธเจ้าก็อุปมาเหมือน เราหุงข้าว ต้มแกง เตรียมสำรับเอาไว้เสร็จเรียบร้อย เหมือนพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่หุงข้าว ต้มแกง เตรียมอาหารหวานข้าวเตรียมใส่สำรับ แล้วก็เรียกลูกให้กิน ในลูกคนไหนหิวก็มาทานมากิน ลูกคนไหนไม่หิว ก็ไม่ทานไม่กิน นี่เปรียบเทียบฉันใดก็ตาม คำสอนของพุทธเจ้าเราก็มีสอนไว้แล้ว แนะนำเอาไว้แล้ววางเอาไว้แล้ว ก็เรียกว่าพุทโธโลเกธัมโมโลเกสังโฆโลเก พุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก พระธรรมเกิดขึ้นแล้วในโลกพระสงฆ์ขึ้นแล้วเกิดในโลก นี้เราจะมีศรัทธาหรือไม่มีศรัทธาเท่านั้นเอง ถ้าคนไหนมีศรัทธาคนนั้นก็ มีโอกาส ที่เราจะเดินตามรอยยุคลบาท ที่เราปรารถนาเช่นเราปรารถนาจะไปกรุงเทพเนี่ย แต่เราไปไม่ถึง เราไปแค่นครปฐม หรือนครชัยศรีหรือพุทธมณฑลแต่ก็ใกล้กรุงเทพ นี้ฉันใดก็ตาม เรา ทำตามรอยยุคลบาท สร้างทานบารมี แล้วก็สร้างศีลบารมีแล้วก็สร้างเนกขมมะบารมี นี่ถือว่าเป็นหนทางที่มนุษย์ มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในคุณแห่งพระรัตนตรัย อย่างน้อยๆเนี่ย เราไปเสวยบุญของตนเอง เทวโลก เทวโลกก็6 ชั้น เนี่ยบุญกุศลที่เราได้สร้างได้ทำ เนี่ยถือว่าตนเองได้ มาสร้างบารมี สร้างบุญสร้างบารมี นี่ถ้าเราไม่ทำตามคำสอนล่ะ งั้นคนที่ไม่มีคำสอนเนี่ย ก็เรียกว่าเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรม สร้างเวรสร้างกรรมอย่างไร หนึ่ง กายกรรมแล้วก็เบียดเบียน เบียดเบียนด้วยกายแล้วประพฤติผิด สามีเขาแล้วก็ลูกเขา เนี่ยแล้วก็ดื่มสุราเมรัยเนี่ยผิดแหละ เนี่ยเกิดมาสร้างกรรม เนี่ยผิดกรรมแหละ ทำกรรมไปด้วยกายกรรม นี่ทำให้ตนเองนี่มาสร้างกรรมกรรมอันนี้มันก็หนามากขึ้นมากขึ้น นี่กายกรรม สร้างวจีกรรมล่ะ เถียงพ่อเถียงแม่เนี่ย เถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่ นี่เป็นวจีกรรมแหละ ถ้าคนไหนมีเจตนาเถียง และมีโทสะ แล้วก็มีเจตนานี่กรรมแรงแหละ นี่ถ้าตามกรรมแรงนี่โลกทำกินไม่ขึ้นแหละ แค่วจีกรรมนี่ทำกินไม่ขึ้นแหละ เถียงพ่อเถียงแม่ แล้วก็มีเจตนาโกรธอย่างแรง เนี่ยสร้างวจีกรรม พูดจาหยาบคาย แล้วก็ พูดจาเพ้อเจ้อ แล้วก็พูดจาหลอกลวง และพูดสิ่งนี้ที่ไม่เป็นความจริง นี่ทางวาจานี่ทำกรรมได้สี่อย่าง นี่ถ้าเราไปทำกรรม นี้ อย่างนี้ขึ้นมาอันนี้เรารุ่นโลกล่ะ รุ่นโลกก็มาให้ผลกับตนเองแหละ เราเถียงพ่อแม่ครั้งหนึ่ง เรามีโลกเถียงเรา10 ครั้ง ก็เป็นวจีกรรมต่อไปอีก นี่เขาเรียกว่าทำกรรม สร้างกายกรรมสร้างวจีกรรมและมโนกรรมก็ มีความอิจฉาริษยา เราสังเกตโดยมากคนเราเนี่ยชอบอิจฉากัน คำว่าอิจฉาคือเห็นคนอื่น เขาสร้างความดีก็อิจฉาเนี่ย หรือคนญาติเราพี่น้อง เช่น เราอยู่ท้องเดียวกันพี่เริ่มมีฐานะน้องก็อิจฉา หรือน้องมีฐานะพี่ก็เริ่มอิจฉา นั่นความอิจฉาริษยานี่ มันเป็นกิเลสตัวหนึ่ง เป็นอนุสัย นอนเนื่องในจิตใจของมนุษย์ มนุษย์เลยสร้างมโนกรรมตัวนี้โดยไม่รู้ตัว งั้นที่เราแสดง มโนกรรมที่แสดงออกแสดงมายา กิริยามารยาทที่แสดงออกเนี่ย คือทำกรรมโดยไม่รู้ตัว แต่มันเป็นมโนกรรม มโนกรรมนี้ที่ตนเองได้สร้างได้ทำเอาไว้ ก็ทำให้มันกรรมนี้มันก็หนามากขึ้น กายกรรมก็ทำวจีกรรมก็ทำและมโนกรรมก็ทำนี่ตนเองเป็นอะไรก็เป็นปุถุชน ปุถุแปลว่าหนา ชนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่มีกิเลสหนา และก็ปัญญาหยาบ พระเจ้ามาอุบัติเกิดในโลก มาเป็นดวงตาของโลก และมีความสว่างให้แก่โลกเกิดขึ้น แต่เราไม่ได้ลืมตา เราบอดด้วยอวิชชา คำว่าอวิชชานี่มันเป็นสภาวะอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน คือกระแสจิตเราที่หลงอารมณ์ของตนเอง เราคิดนึกตนเอง ปรุงแต่งอารมณ์ตนเองและตนเองก็เชื่ออารมณ์ตนเองตลอด นี่มันตัวอวิชชา ทำ ไปโดยไม่รู้ตัว นี่ทำให้เราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องสร้างกรรม งั้นหลักพุทธศาสนาจึงมีคำสอนครับ มีคำสอนเพื่อจะกั้นบาป ให้บาปกายกรรมนี่น้อยลงไป บาปทางวาจา บาปทางวจีกรรมนี่น้อยลงไป และบาปทางมโนกรรมให้น้อยลง ถ้าคนไหนมีศีล เนี่ยแค่ศีลห้านี่แหละ ที่โยมสมาทานเนี่ย ถ้าคนไหนรักษาให้บริสุทธิ์เนี่ย อบายภูมิไม่ไปเนี่ย อบายภูมิไม่ไปเกิดอะ อบายภูมิก็มีหนึ่ง เปรตอสุรกาย สัตว์นรกและสัตว์เดรัจฉาน ในถ้ามนุษย์ไม่มีศีลนะคือกระแสจิตมันไหลตลอดเลย กระแสจิตของมนุษย์ของปุถุชนเนี่ยจะไหล ไปสู่อบายภูมิ คำว่าอบายภูมิ คือแปลว่า เป็นสภาวะ ที่กระแสจิตของมนุษย์ไหลไปสู่แห่งความชั่ว คำว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย คือตัวโมหะจิตเราที่หลง แค่หลงรูป เสียง กลิ่น รส แล้วก็โผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย กระแสจิตที่หลงอยู่อย่างเนี้ย จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มีคนหนึ่งสองคนพี่น้องด้วยกัน พี่ชายกับน้องชายเนี่ย ในระหว่างพี่แต่งงาน พอแต่งงานเสร็จ พี่ชายก็ต้องไปทำมาหากินต่างจังหวัด ไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว นี่ฝ่ายภรรยาอยู่บ้าน พออยู่บ้านแล้วก็ มานึก ชอบน้องชายอีกแล้ว นี่ฝ่ายพี่สะใภ้ตนเองเนี่ยยุ ให้น้องชายนี่ฆ่าพี่ ฝ่ายพี่นี่หลงรักภรรยาหลงรักน้อง มาช่วงหลังพี่ชายมาเยี่ยมบ้าน น้องชายนี่ แอบลอบไปฆ่าพี่ชาย นี่พอฆ่าพี่ชายนี่แต่อำนาจจิตเนี่ย อำนาจจิตที่หลงรักภรรยาเนี่ย รักภรรยาห่วงภรรยา พอโดนฆ่าตาย อำนาจจิตเนี่ย วนเวียนอยู่ในบ้านไปเกิดเป็นงูเขียวอยู่ในบ้าน เวลางูเขียวตัวนี้มันโตขึ้นโตขึ้น เห็นภรรยาเก่าตนเองก็นึก รักนึก สงสารเนี่ย ถึงตนเองจะเป็นงูเขียวแต่จิตมันรัก งูเขียวนี้โตมันก็เลื้อยอยู่ตามโคนต้นไม้บ้างต้นไม้บ้าง ฝ่ายภรรยาเก่ามางูเขียวมันก็เลื้อยลงมา งูเขียวก็พลัดตกลงมา มาโดนตักที่นางนางตกใจทุบงูเขียวตาย เวลางูเขียวตายกลับมาเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้าน เวลาเกิดเป็นสุนัขสุนัขนี่เป็นสุนัขโทนตัวผู้ มันหลงรักภรรยา ภรรยาจะไปส่งอาหาร สามี สุนัขก็วิ่งตาม ภรรยาจะไปไหนตามตลอด ฝ่ายชาวบ้านก็ กล่าวว่านางนี่มีเสน่ห์เนาะ ทำให้สุนัขนี่วิ่งตามได้ นางก็อับอาย ชาวบ้านเขา อยู่มาวันหนึ่งนางก็เรียกสุนัขสุนัขก็ดีใจ นางไม่เคยเรียกสุนัข สุนัขก็ดีใจวิ่ง มาหา อยู่มาวันหนึ่งนางก็เตรียมอาหารไปส่งสามี แล้วก็เตรียมเชือกไปด้วย พอไปถึงแม่น้ำ เอาเชือกนี่ผูกคอสุนัข แล้วก็เอาหินทวง ผูกทวง แล้วก็ผลักสุนัขลง หินมันก็หนักมันก็ถ่วงคอสุนัขสุนัขก็ตาย ตายจากสุนัขมาเกิดเป็นงัวอยู่ในบ้านอีก เวลาเกิดอยู่เป็นงัวอยู่ในบ้านงัวนี่โตขึ้นมา งัวตัวนี้ก็ตามนางอีกแล้วไปไหนก็ตามตลอด ชาวบ้านก็ว่าไอ้แหมนางมีหมาก็ตามมีงัวก็ตาม นางก็เลยฆ่างัวอีก พอฆ่างัวเสร็จ กลับมาเกิดเป็นลูกของนาง นางตั้งท้อง9 เดือน คลอดลูกออกมา เด็กคนนี้มัน พอเด็กคนนี้ คลอดออกมาเท่านั้นเอง แม่ถูกตัวไม่ได้ เพราะเด็กคนนี้ระลึกชาติว่าฆ่านะฆ่าตนเองมาตลอดเลย นี่อำนาจจิตที่หลงรัก และห่วงลูกห่วงหลานห่วงสมบัติเนี่ยไปไม่ไกล จะวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย นั้นพุทธเจ้าเราเห็นว่าสัตว์โลก ต้องวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างเนี้ย ท่านให้มีศีลห้าไว้ เนี่ยศีลห้าจะกันบาปไว้ กั้นบาปทางกายกั้นบาปทางวาจา กั้นบาปทางใจต้องภาวนา นี่ถ้าเรามีคำสอน เราเชื่อคำสอนเชื่อ หลักพุทธศาสนา เราสมาทานศีลสัก5 ข้อเนี่ย นี่มันเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐ ว่าเราเกิดมาชาติหนึ่ง เราได้มา มีโอกาสได้ ทำทานและรักษาศีล แล้วเรามีโอกาสได้ มาเจริญสมาธิภาวนาให้เกิดขึ้นเนี่ย นี่ถือว่าเป็นบุญของเรา เราต้องดีใจภูมิใจตนเอง ว่าเราเป็นชาวพุทธ และในประเทศไทยของเราเนี่ย มีในหลวงเป็นประมุข เป็นผู้อุปถัมภ์พุทธศาสนา แล้วเรามีพ่อแม่ มีศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในแห่งคุณพระรัตนตรัยมาตลอด นี่ทำให้เป็นสายธาตุสายธรรม ทำให้เราก็ตามพ่อแม่มาได้สวดมนต์ไหว้พระ มาได้ยินได้ฟังธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจบ้าง เนี่ยถือว่าเป็นบุญของเรา งั้นเราต้องดีใจภูมิใจเอาไว้ ว่าชีวิตของคนที่เกิดมาชีวิตหนึ่งนะมีค่า มีราคาอย่างมหาศาล ทำอย่างไรจึงจะรักษาดวงจิตของตนเองให้ปราศจากมลทินได้ นี่หลักพุทธศาสนา ถ้าคนไหนทำลายสิ่งที่เป็นมลทินของใจ ก็โลภโกรธหลงเนี่ยอารมณ์นี่มันจรเข้ามา จรเข้ามามายึดหัวใจตนเอง นี่เราก็เลยเป็นทาสโลภโกรธหลงไป แต่พุทธศาสนาคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยฉลาด ให้ทำลาย โลภโกรธหลงให้มันหมดจากใจไป นี่ตนเองก็ปราศจากมลทิน ก็เรียกว่าสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนังเป็นคำสอนของพุทธเจ้า ที่มาอุบัติเกิดในโลก นี้สำคัญเราไม่ค่อยเชื่อคำสอน เราไปเชื่อกิเลส เวลาโลภเกิดเชื่อ เวลาโกรธเกิดเชื่อ เวลาหลงเกิดเชื่อ นี่เราเชื่อมาตลอด นี่เราก็ต้องไปสู่แห่งความทุกข์ นั่นที่เรามีความทุกข์อยู่ทุกวันนี่เป็นผลของเขา เพลิงทุกข์เพลิงกิเลสเนี่ยมันเผาใจเราให้เกิดความเร่าร้อนอยู่ งั้นหลักคำสอนของพระเจ้าเนี่ยท่านวางเอาไว้ ขอให้เรามีศรัทธาไว้ ให้มีศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส เนี่ยขอให้เราได้ สมาทานศีล รักษาไม่ได้5 ข้อเอาข้อใดข้อหนึ่ง เหมือนนางสุชาดา นางสุชาดาเนี่ย รักษาศีลแค่ปานาเท่านั้นเอง เพราะอะไรที่ชื่อนางสุชาดาเนี่ย เพราะเป็นเมียพระอินทร์ สุนันทาสุจิตราสุธรรมาเนี่ย ก็สร้างบ่อน้ำสร้างศาลาสร้าง สวนดอกไม้ แต่นางสุชาดาเนี่ย ไม่สร้างอะไรหรอก แต่งตัวทุกวันไว้อวดสามี เพื่อให้สามีหลงรัก ไม่ทำบุญบุญก็ไม่ทำ ทานก็ไม่ทำศีลก็ไม่รักษา เวลาตายไปแล้วไปที่ไหนแล้ว นางสุธรรมาสุจิตราสุนันทาเนี่ยไปเกิด เป็นเทวดา นางสุชาดาไปเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นนกยาง ฝ่ายสามีก็ ที่ได้สร้างทำถนนหนทางสร้างศาลาเอาไว้ อานิสงส์ก็เกิดเป็นเทวดา ก็มาดูภรรยาว่าตนเองไปเกิดที่ไหนบ้าง อ๋อภรรยาสามคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาอ๋อนางสุชาดา มาเกิดเป็นนกยาง เทวดานี่ก็ปลอมตัวมาแนะนำ ให้ภรรยาตนเองรักษาศีล ข้อปานา นี่นางนกยาง เมื่อ มี มนุษย์มาแนะนำให้รักษาศีล เทวดาเนี่ยปลอมตัวมาเป็นมนุษย์ ให้นางนกยางรักษาศีล นางนกยางรักษาศีลก็ ไม่ได้กินอาหารเพราะต้องกิน ปลาที่เป็นๆมัน ว่ายน้ำมาก็จิกกินจิกกิน นี่พอสมาทานศีลแล้วก็กินปลาเป็นไม่ได้ก็ผอมลงผอมลง อยู่มาวันหนึ่ง สามีนี่ลองใจภรรยา ปลอมตัวมาเป็นปลา นอนตายนะลอยน้ำมา ฝ่ายภรรยาก็จิกพอจิกปลามก็ดิ้น พอดิ้นแล้วก็ นางนกยางนี่ก็คิดว่าปลา ไม่เป็นก็คายออก พออยู่มาหลายวันอดอาหารก็ตาย นี่อานิสงส์แค่รักษาศีลแค่ปานา ปานาข้อเดียวยังมีอานิสงส์เนี่ย นางนกยางนางสุชาดาตายแล้วไปเสวยบุญที่สมาทานไว้ ไปเกิดเป็นเทวดา งั้นศีลห้าเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งขอให้สมาทานนั้นไว้จะได้มีศีล งั้นที่ญาติโยมได้มีโอกาส มาทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ได้เอาข้าวสุกขนมสด และขนขวาย ทำอาหารหวานข้าวเลี้ยงพระมาต้อง3 เดือน ขนขวายด้วยกายกรรมวจีกรรม และมโนกรรมให้ความสะดวก ให้ความสบาย พระที่มาเจริญภาวนาจิตภาวนา นี้อำนาจ จิตภาวนาที่พระท่านบำเพ็ญ มาทางกายทางวาจาและทางใจ หนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่ญาติโยมปรารถนาเอาไว้ จะเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ ชีวิตของคนที่เกิดมาชีวิตหนึ่งนะมีค่ามีราคาอย่างมหาศาล ทำอย่างไรจึงจะรักษาดวงจิตของตนเองให้ปราศจากมลทินได้